โอเคค่ะ ทุกคนคะต่อเลยนะ ที่สังหรณ์ใจว่าวันนี้เราคงจะอยู่ที่วัดนี้กันทั้งวันไม่น่าจะได้แล้วล่ะ เพราะว่ามีคนเข้ามาเที่ยวในวัดนี้เฉยเลยนะคะ <laughs> ที่คิดว่าวันนี้เป็นวันธรรมดานะคะเนี่ยกล่าวว่าเอ้ยออกมานอกเมืองดีกว่าแม่ คำนวณพลาดไปหน่อยไม่เป็นไรค่ะทุกคนเดี๋ยวเราทำเวลาหน่อยก็ได้เพราะว่า เอ่อมีหลายๆที่ที่เราต้องไปอยู่แล้วนะคะดังนั้น ถ้าที่ไหนมีคนก็ยังไม่ยังไม่ต้องเก็บภาพก็ได้ไม่เป็นไรอ่ะ เดี๋ยวกี้แอบส่องกันนะ <laughs> ทำตัวเหมือนมาขโมยของเลยอะ <laughs> มองไม่เห็น คิดว่าข้างในเราไม่น่าจะเข้าไปได้แล้วแหละ นะคะเอางั้นอ่ะเอากำหนักกำมะเลียนให้จบแล้วกันค่ะทุกคนนะคะเดี๋ยวจะได้ เบรกไว้แล้วก็ไปดูซิว่าจะยังไงต่อทุกคนคะตำหนักกำมะเลียน เอ่ออยู่นอกเขตพุทธาวาสเอ้ยจริงๆแล้วมันจะอ่าใช่ถูกนอกเขตพุทธาวาสถูกต้องแล้วนะคะทุกคน เป็นจุดที่ เป็นตำหนัก สวยงามนะคะอยู่ตรงหน้าทางเข้า เขตพุทธาวาสหรือว่าเขตกำแพง เข้าไปสู่ด้านในวัดกุฎีดาว มันจะมีป้ายบอกอยู่ตรงนี้ เห็นไหมคะ แล้วเข้าไปด้านในก็จะเห็นว่าจะมีเป็นอุโบสถเจดีย์แล้วก็มีวิหารอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ทั้งหลายทั้งปวงตรงนี้เราพูดคุยกันไปหมดละ นะคะดังนั้นก็ ใครที่ติดตามอยู่ไปย้อนดูได้นะคะ แต่วันนี้ในส่วนของตำหนักกำมะเลียนเนี่ยเดี๋ยวเราเดินวนดูสักรอบหนึ่งแล้วกัน แป๊บนึงนะคะทุกคน มีคนถ่ายรูปอยู่ด้านในเอาไงดี อ่ะไม่เป็นไร เขาอยู่ด้านในเดี๋ยวเราอยู่ด้านนอกนะคะ <laughs> ไม่ไม่มีปัญหา บอกแล้วว่า ไม่มีปัญหาอยู่แล้วค่ะกี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วอ่ะทุกคนเอางี้ ตำหนักกำมะเลียนค่ะย้ำกันอีกทีนะคะทุกคนตำหนักเนี้ยสร้างที่หลังสุดเลย นะคะเพราะว่าเราเคยคุยกันไปแล้วว่าวัดกุฎีดาวเองเนี่ยปกติแต่เดิมอ่ะมันเป็นรากฐานเดิมของวัดเก่ามาตั้งแต่สมัยที่แถวแถวบริเวณแถวเนี้ยยังเป็นเขตราชธานีเก่า ก่อนที่พระเจ้าอุทธรจะไปสถาปนากรุงศรีข้างในเกาะเมืองอีกนะคะ ดังนั้นพื้นที่ตรงนี้เคยเป็นวัดเก่ามาก่อนไม่รู้ว่าเป็นวัดอะไรอะนะ ได้มีการ บูรณะ ซ่อมแซม แล้วก็มีเรื่องราวของวัดนี้เกิดขึ้นในช่วงรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์ นะคะ อ่า แล้วก็ดังนั้นเนี่ยตำหนักเนี้ยก็เลยมาสร้างทีหลัง ในยุคของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศตอนที่ท่านยังทรงเป็นอุปราช วัดนี้มีการบูรณะครั้งใหญ่อีกทีหนึ่งก็ในสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระหรือว่าพระสันเพชรที่เก้านั่นเอง ตำหนักเนี้ยค่ะทุกคนมันจะมีรูปทรงเป็นตำหนักตึก ซึ่งรูปทรงตำหนักตึกแบบเนี้ยนะคะ มันจะมีการสร้างอยู่ในช่วงยุคพระนารายณ์เท่านั้นแหละ แล้วก็รูปทรงประตูแบบเนี้ยนะคะในอยุธยาเองเนี่ยไม่ค่อยมีแป๊บนึงนะคะทุกคน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปข้างบนค่ะ <laughs> คิดว่าไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราเราเราใช้วิทยายุทธเลาะกำแพงไปได้นะคะอ่ะโอเคขึ้นมาต่อ <laughs> โอเคกี้พูดถึงไหนแล้วเนี่ยอ๋อโอเค คือตำหนักเนี้ยค่ะทุกคนมันจะเป็นรูปแบบของตำหนักตึกนะคะตำหนักตึกก็คือว่ามันจะมีสร้างในตั้งแต่ยุคพระนยาพระนารายณ์ลงมานะคะ เราจะเห็นตำหนักเนี้ยอีกที่หนึ่งก็คือที่วัดเจ้าย่า แต่วัดเจ้าย่าเนี่ยไม่สมบูรณ์เท่าที่นี่แล้วนะคะแล้วก็อีกที่หนึ่ง วัดอะไรเอ่ยตำหนักตึกเดี๋ยวกันนะ ในอยุธยามีตำหนักตึกอีกกี่ที่ที่ไหนวะ เดี๋ยวนะวัดวัดกุฎีดาวที่นี่ใช่ไหมคะกำมะเลียนวัดเจ้าย่า วัดเจ้าย่านั่นคือเขาเป็นศาลาการประเรียนนะคะทุกคน พี่จำไม่ได้แล้วอะเอาที่ชัวร์ๆดีกว่า แต่เอาเป็นว่าตำหนักสไตล์อย่างเงี้ยนะคะสร้างสมัยพระนารายณ์ลงมา ไอ้รูปทรงประตูอย่างเงี้ย ถ้าเราไปวังนารายณ์นะคะเราจะเจอเยอะมากเลย เดี๋ยวให้เขาถ่ายรูปด้านหน้ากันก่อนเดี๋ยวกี้จะพาวนไปนะคะทุกคนเพราะว่าตรงนี้ ด้านนี้จะไม่ค่อยสวยเหมือนด้านนู้นค่ะด้านนู้นจะสวยกว่านะคะ แอบไปส่องเขาก่อนเขาถ่ายรูปเสร็จยัง อ่าไม่เป็นไรขึ้นมาตรงนี้ได้ค่ะ <laughs> ฮาจริงๆเลยอะ อ่ะโอเค ขอเวลาสามนาทีอ่ะทุกคนนี่ค่ะ อันนี้คือเรายืนอยู่บนชั้นบนนะคะชั้นบนคือทุกคนคะ สมัยก่อนเนี่ยนะคะไอ้รูปแบบของตำหนักตึกอย่างเงี้ยนะ มันจะมีเป็นลักษณะเหมือนเป็นเดือยออกมาทุกคนเห็นปะ อย่างเงี้ยคล้ายๆเหมือนเป็นเป็นตัวที่มันเป็นทำขึ้นมาสำหรับไม้พาด ชัดเจนนะคะทุกคน ฝั่งนู้นก็มีฝั่งนู้นก็มีเห็นไหมคะ แล้วทางด้านในเนี่ยถ้าทุกคนสังเกตดูมันจะมีเป็นพระแท่น เสาก็ส่วนเสานะเสาไม่เกี่ยวพระแท่นก็คือพระแท่น นะคะคือเสาก็คือที่มันเป็นรูปแบบแปดเหลี่ยมเห็นไหมคะไอ้ส่วนพระแท่นก็คืออันนั้นนะคะและอันนี้เป็นไม้ปูทั้งหมด ไม่ต้องแปลกใจว่าไม้หายไปไหน ในกรุงศรีอยุธยาไม่มีไม้แล้วค่ะทุกคนนะคะแม้กระทั่งพระที่นั่งต่างๆในวังหลวงของเราเนี่ย ที่มันปูพื้นข้างล่างเนี่ยยังไม่มีไม้เลยอ๋อกี้นึกออกแล้ว ตำหนักแบบนี้มีที่จังหวัดอ่างทองอีกที่หนึ่งพระตำหนักคำหยาดนะคะที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอุทุมพรท่านไป เอ่อปลีกวิเวกไปอยู่ที่นั่นนะคะ เอ่อ คงไม่สามารถเดินลงไปข้างล่างได้นะไม่เป็นไรขอโทษทุกคนจริงๆค่ะวันนี้กี้คำนวณเวลาผิดไปหน่อยนะคะ เห็นว่าวันนี้มันเป็นวันศุกร์นะคะคงไม่มีคนมาที่นี่แน่ๆนะคะดันวันนี้มีคนมาเพราะว่าบางคนเขาเริ่มหยุดกันแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ ยินดีต้อนรับสู่พระนครศรีอยุธยาขอให้ทุกคนมีความสุขกับการมาเที่ยวในจังหวัดของเราอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวเราไปที่อื่นกันก่อนนะคะในส่วนของวัดกุฎีดาวเดี๋ยว หลังสงกรานต์เราเจอกันอีกทีนะคะแล้วเราจะพามาเดินที่นี่กันแบบละเอียดยิบเลย นะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าวัดนี้เป็นวัดที่กี้ ให้ความสนใจมากเบอร์ต้นๆของที่นี่เลยเหมือนกันนะคะแล้วเจอกันค่ะทุกคนเดี๋ยวเข้าไปในเกาะเมืองกันค่ะตำหนักกำมะเรียนค่ะ